สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน ชาวลัคนาราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงานของชาวลัคนาราศีมังกรให้ระวังนะคะลูกน้องของท่านจะสร้างความหนักใจให้กับชาวมังกรนะคะในเดือนพฤศจิกายนนี้ การมอบหมายงานด้านบริวารต้องเลือกคนให้ดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นบริวารจะทำให้ท่านเสียชื่อเสียเสียงมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่ท่านต้องเดินทางไกลค่ะ ชาวมังกรทั้งหลายนะคะ เกี่ยวข้องกับงานบางท่านก็จะมีคดีความด้วยนะคะ สาเหตุมาจากการขัดข้องทางธุรกิจหรือผลประโยชน์ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรให้ระเวทระวังให้ดีนะคะ ท่านอาจจะมี เหตุขัดข้องทางธุรกิจและก็ผลประโยชน์ก็คือมีคดีความเกิดขึ้นในเรื่องการงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การเงินค่ะ บริหารจัดการให้ดีรู้สึกจะฝืดเคืองมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับทางบ้านของท่านด้วยนะคะ แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆคือพูดง่ายว่าการเงินของชาวธนูนี่ไม่ดีเลยนะคะ อาจต้องซ่อมแซมยานพาหนะเครื่องมือเครื่องใช้ทรัพย์สินนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยเหนื่อยเลยนะคะ เหนื่อยเลยตอนนี้การเงินต้องบริหารจัดการให้ดีฝืดมากเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะมังกรร้องไม่ออกเลยนะคะ ความรักค่ะคนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจเป็นคนแดนไกลนะคะ เคยติดต่อประสานงานหรือเคยร่วมงานกันมาแล้วปิ๊งและคุยประสานงานกันรักชอบพอกันคุยกันนะคะ ก็ลองคบกันไปก่อนนะคะ การเวลาตัดสินใจนะคะ คนมีคู่ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้ทำกิจการบางอย่างร่วมกันกับคู่ครองของท่าน หรือเดินทางไกลร่วมกันนะคะ คนที่มีคู่ร่วมกันนะคะ อย่าทะเลาะกันเดินทางร่วมกันไปไหนด้วยกัน เป็นคู่ครองกัน แต่อย่าทะเลาะกันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ชาวมังกร โชคลาภค่ะลองเสี่ยงบ้านเลขที่นะคะ แต่ไม่ต้องเยอะค่ะ ลองเสี่ยงดูนะคะ เพราะว่าวาสนาของท่านยังไม่โดดเด่น สุขภาพร่างกายของชาวมังกรไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อาจจะเป็นโรคแปลกๆเกิดขึ้น อย่ากังวลนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ท่านสามารถก็ จะ ผ่านพ้นจุดวิกฤตตรงนี้ได้นะคะ สุขภาพของท่านนะคะ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยนะคะ ชาวมังกรสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2564 หมออ้อยก็บอกไว้ให้ท่านสบายใจได้นะคะสำหรับข้อควรระวังของชาวลัคนาราศีมังกรก็คือระวังจะเดือดร้อนเพราะการทำงานของตัวของท่านเองนะคะ การงานมีปัญหาบริวารลูกน้องทำให้ท่านร้อนใจนะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังให้มากเลยนะคะ ท่านจะมี เรื่องมีปัญหาเกี่ยวกับ ต่างๆที่หมออ้อยบอกอะค่ะการเดือดร้อนเพราะการกระทำของตัวท่านเองและก็การงานของท่านก็จะมีปัญหาบริวารลูกน้องทำให้ท่านร้อนใจเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้นะคะคลิป 12 ราศีประจำเดือนของหมออ้อยที่บอกไปจำให้ดีนะคะวิธีแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาเดือนพฤศจิกายน 2564 สำหรับชาวมังกรก็คือให้ทำบุญถวายพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะคะคุณจะถวายสัก3นิ้ว5นิ้ว7นิ้วหรือ9นิ้วก็เรื่องของคุณนะคะถวายน้ำดื่มค่ะแล้วก็ทำบุญแสงสว่างให้กับดวงชะตาของท่านหน่อยนะคะหมออ้อยขอฝากคลิป 12 ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อยนะคะดูดวงชะตาให้ฟรีช่วง 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา1ชั่วโมงเท่านั้นติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้หมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่าน เจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้นร่ำรวยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองสมหวังสำเร็จทุกประการนะคะสวัสดีค่ะ